สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอารยาโสรัตน์
และดิฉันนางสาวพรพิมลอินดี
พวกเราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรพาทุกท่านไปรู้จักกับแก่งเลิงจาน และวันนี้นะคะ พวกเราสองคนจะพาไปลงพื้นที่ในโครงการ
ปรับภูมิทัศน์สร้างความสวยงามพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวแก่งเลิงจาน ณ สวนหย่อมใกล้กับศาลาร้านค้าและสระบัวจะเป็นอย่างไร ไปชมกันค่ะ
แก่งเลิงจานตั้งอยู่ทิศตะวันตกของตัวเมือง ตั้งอยู่ในเขตตำบลแก่งเลิงจาน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม มีสวนสุขภาพแก่งเลิงจานเป็นที่กว้างโล่ง ต้นไม้ใหญ่ร่มรื่น เหมาะแก่การพักผ่อนและออกกำลังกาย แก่งเลิงจานเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ในสวนรอบๆคันเขื่อนมีการปลูกต้นไม้ และจัดเป็นสวนสุขภาพตลอดคันความยาวของคันดิน สร้างพิพิธภัณฑ์ศาลากลางน้ำ ภายในเป็นที่ตั้งของสถานีประมง ทำการเพาะพันธุ์น้ำจืดให้หลายจังหวัดในภาคอีสาน เพื่อให้ผู้ที่ผ่านมาและนักท่องเที่ยวได้มาเยี่ยมชมและทัศนศึกษาได้ ด้วยเหตุที่ว่าบริเวณรอบแก่งเลิงจานมีทิวทัศน์ที่สวยงามแต่ไม่น่าดึงดูดต่อผู้คนที่พบเห็น ด้วยเหตุดังกล่าวกลุ่มของเราจึงเล็งเห็นว่าบริเวณรอบๆควรปลูกดอกไม้ เพื่อให้ดูสวยงามและเป็นที่น่าสนใจต่อผู้คนที่พบเห็น จึงมีแนวคิดในการแก้ไขปัญหา โดยการปลูกดอกไม้ เพื่อปรับภูมิทัศน์และสร้างความสวยงาม ให้นักท่องเที่ยวได้มาเยี่ยมชม และเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น
ถ่ายวิดีโอให้มึงเลย
ค่ะ และเราก็จะมาฟังความรู้สึกของสมาชิกภายในกลุ่มกันค่ะ
ทางเราต้องขอขอบคุณ นายกอบตแก่งเลิงจานที่ให้พวกเราได้ลงพื้นที่ในการทำโครงการครั้งนี้ค่ะ